อันนี้เป็น หลวงปู่ทวด เขาบอกว่าทำมาจาก หล่อมาจากเหล็กไหลเงินยวงทางภาคใต้ ครับ เนื้อมันจะขาวนวลสวย ไม่ดำนะฮะ อันนี้หลายปีแล้วได้มานี่ <coughs> ไม่ดำ แล้วความพิเศษของ พระชุดนี้ ที่ได้มาเนี่ย มันสามารถเข้ากันได้กับ ปลอดหมอกนะฮะ นี่เป็นปลอดหมอก ปลอดหมอกเนี่ยหรือว่าทางบางสายเขาเรียกว่าเหล็กไหล อะไรไม่รู้อะจำชื่อไม่ได้ละ นะแต่มันมีความพิเศษความพิเศษของมันอยู่ตรงที่ ถ้าเอาปลอดหมอกหรือว่าเหล็กไหลชนิดเนี้ย ไปทาลงกับ ไปทาลงกับ พระ ซึ่งทำมาจากเหล็กไหลเงินยวงเนี่ย มันสามารถทำให้ พระใหม่ขึ้นคือ ขาวขึ้น เดี๋ยวจะทำให้ดู เอาไปไหนแล้ว นี่คือ ปลอดหมอก เป็นอย่างนี้ปลอดหมอก กล้องไม่ค่อยชัด โฟกัส มันจะ เป็นเหลวๆนะ แต่ถ้าเกิด ปกติปลอดพวกนี้เขาใช้ใช้อยู่ ใช้อ่า ทำมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเบี้ยแก้ ผมเคยแกะเคยแกะออกมาจากเบี้ยแก้ของสำนักหนึ่งปรากฏว่ามันเป็นแบบเดียวกัน เดี๋ยวถอดถุงมือก่อนมัน มันใช้ไม่ได้ ต้องถอดถุงมือเพราะว่า มันไม่ติด จับจับประหลอดไม่ได้ เดี๋ยวจะเอาประหลอด เดี๋ยวจะประหลอดทา ทานี่ติดละ ในความพิเศษของมันคือมัน ปรอทหมอกเนี่ยมันติดกับไอ้ เรียกว่าเหล็กไหลเหล็กไหลเงินยวงเนี่ยแต่ถ้าเกิดไปทามันมันจะเงา มันจะดูมันใหม่เลย เห็นไหม นี่ทา ทาหมดทั้งองค์เลย แต่พอทาแล้วปรอทก็จะหายไป ปรอทมันก็จะหายไปในเนื้อ เนื้อพระเนี่ย จะออกเป็นสีเงินเลย กลายเป็น พระใหม่ไปเลย แต่ถ้าเกิดทิ้งไว้ทิ้งไว้ไม่ไปทามันนะมันจะแข็ง ไอ้ปรอทชนิดเนี้ย มันจะแข็งอยู่กับองค์พระเนี่ย เห็นไหม ไม่เก็บเลย เงาวับ ต่างกันเลยกับของเดิมที่ยังไม่ได้อันนี้ยังไม่ได้ทา ยังไม่ได้ทา แต่พอเอาปรอทหมอกทาเข้าไปปั๊บมันจะกลายเป็นเหมือนกระจกเลย เงามาก แต่ทิ้งไว้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งมันก็จะกลับไปเป็นสีเดิมสีนี้แหละวันนี้เคยทาหลายทีแล้วมันก็กลับมาเป็นสีเดิมเนี่ยเป็นสีของ เงินยวงเนี่ย เห็นไหมมันแปลกดี ระหว่างปรอทกับ เงินยวง แต่ผมเคยเอาไอ้ตะกั่ว อะไรวะตะกั่วที่บัดกรีอ่ะ บัดกรี มันก็มันก็ติดเหมือนก็เงาเหมือนกันนะผมก็เลยไม่รู้ว่ามัน จริงหรือเปล่าแต่ว่าเอามาทำให้ดูกันเฉยแบ่งแบ่งแบ่งปัน ผมมันชอบลองอยู่แล้ว ทีนี้พอทิ้งไว้นานๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาเราเราปลอดหมอกเนี่ยทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะประมาณแบบเนี้ย มันจะแข็งตัวเลย พอจับพอจับนานๆปั๊บ พอจับนานๆปั๊บเนี่ยทิ้งไว้นานๆปั๊บมันจะแข็งตัว มันจะแข็งตัวแล้วเกาะติดผ้าแบบนี้เลย มันจะแต่มันจะสวยเลยมันจะระยิบระยับ นะ มันจะระยิบระยับนะนี่ก็เป็นเงินยวงเหมือนกันหลวงปู่ทวด นะ สวยดีแปลกดี อันนี้ได้มานานละ ก็พกติดตัวตลอด อันนี้ไม่ได้แกะให้ดูเพราะว่าไม่มีเครื่องมือ ลักษณะก็จะคล้ายๆกัน องค์นี้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าพอเราพอเราพอเอาปลอดหมอกทาไปได้ภาพมันจะลื่นเลย ภาพจะลื่น เงา สวยงาม เห็นไหมฮะ เงาเป็นสีเงินเลยเหมือนกระจกเลย แต่เราพอไม่ทาก็จะเป็นอย่างเงี้ยสีเดิมๆเดี๋ยวถ้าเกิดทาทั้งองค์ก็จะเงาเดี๋ยวลองดูกัน เห็นไหม จะเริ่มเงา ก็จะเคลือบทั้งองค์อ่ะ เห็นไหมเงาละ ทั้งองค์ นี่ปรอทหมอก ปรอทหมอกมันเข้ากันดีกับ เหล็กไหลเงินยวง ที่เขาเรียกกันว่าเหล็กไหลเงินยวงเนี่ยเห็นไหมมันจะเงาสวยงามทีเดียว นะ แต่พอเราทิ้งไว้สักเดือนหนึ่งมันก็จะกลับไปสีเป็นสีเดิมมันอะ ไอ้ที่เงาๆนี่ก็จะหายไปก็ต้องทากันใหม่ นี่นี่คือความน่าสนใจของมัน ไอ้ปรอทหมอกเนี่ยมัน มันมันเอามายากอะ ไปหามายากหน่อย ปกติเขาใช้ ใช้ทำ อะไรเบี้ยแก้ ผมเคยไปแกะเบี้ยแก้ของ สำนักหนึ่งแต่ว่า ไม่บอกกับสำนักไหนเพราะว่าเดี๋ยวจะไปพาดพิงเขาแต่ว่าผมก็อยากรู้อ่ะไอ้เบี้ยแก้มันคืออะไรก็เลยไปแกะดูอ๋อปรากฏว่ามันก็คือปรอทหมอกนี่เอง เราก็เลยเอามาผสมกันเพราะว่าวิ่งเข้าหากันพอดีอ้าวแสดงว่าไอ้ที่เขาเรียกว่าเหล็กไหลชื่อนี้ชื่อนี้เนี่ยกับปรอทหมอกก็คืออันเดียวกัน นี่แม่ นี่คือปรอทหมอก แต่นี้มันยังไม่ได้ฆ่าพิษนะถ้าทามันก็ยังดำๆอยู่นะ ปรอทหมอกสวยดี วันนี้เอา วันนี้คงมีแค่นี้เดี๋ยว มีอันใหม่เดี๋ยวจะมาทำให้ดูอีก โอเคฝากติดตามด้วยครับผม